กามเปรียบด้วยผลไม้ คฤหบดีเปรียบเหมือนป่าใหญ่ ตั้งอยู่ไม่ไกลหมู่บ้านหรือนิคมนัก ในป่าใหญ่นั้นมีต้นไม้ซึ่งมีผลน่ากินด้วยดกด้วย ส่วนผลที่หล่นอยู่ตามพื้นดินไม่มีเลย ครั้งนั้นมีบุรุษผู้หนึ่งผ่านมาเป็นผู้ต้องการด้วยผลไม้ เที่ยวแสวงหาผลไม้อยู่ เขาเข้าไปยังป่านั้นแล้วพบต้นไม้ต้นนั้นแล้วคิดว่า ต้นไม้นี้มีผลน่ากินด้วยดกด้วย ส่วนผลที่หล่นอยู่ตามพื้นดินไม่มีเลย และเราก็รู้จักวิธีขึ้นต้นไม้อยู่ ถ้าไฉนเราขึ้นสู่ต้นไม้นี้แล้วจะพึงกินผลไม้ตามความพอใจด้วย จะพึงยังห่อให้เต็มด้วยดังนี้แล้ว เขาก็ขึ้นสู่ต้นไม้นั้นเก็บกินตามความพอใจด้วย ห่อจนเต็มห่อด้วย ในลำดับนั้นเองบุรุษคนที่สองซึ่งเป็นผู้ต้องการด้วยผลไม้เที่ยวแสวงหาผลไม้อย่างเดียวกันถือขวานคมผ่านมาที่นั้น เขาเข้าไปยังป่านั้นแล้วก็พบต้นไม้ต้นเดียวนั้นซึ่งมีผลน่ากินด้วยดกด้วย เขาจึงคิดว่า ต้นไม้นี้มีผลน่ากินด้วยดกด้วย ส่วนผลที่หล่นอยู่ตามพื้นดินไม่มีเลย และเราก็ไม่รู้จักวิธีขึ้นต้นไม้ ถ้าไฉนเราจะโค่นมันที่โคนแล้วจะพึงกินผลไม้ตามความพอใจด้วย จะพึงยังห่อให้เต็มด้วยดังนี้แล้ว เขาจึงโค่นต้นไม้นั้นที่โคน คฤหบดีท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษผู้ขึ้นอยู่บนต้นไม้คนแรก ถ้าเขาไม่รีบลงมาโดยเร็วไซ เมื่อต้นไม้นั้นล้มลงเขาก็จะต้องมือหักบ้างเท้าหักบ้าง หรืออวัยวะน้อยใหญ่ส่วนใดส่วนหนึ่งหักบ้างโดยแท้ บุรุษผู้นั้นก็จะถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะข้อนั้นเป็นเหตุมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า คฤหบดีด้วยเหตุนี้แหละ สาวกของพระอริยเจ้าย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้ว่า กามทั้งหลายอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า มีอุปมาด้วยผลไม้เป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์มากทำให้คับแค้นใจมากและมีโทษอย่างยิ่งดังนี้ ครั้นเห็นกามนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วก็เว้นเสียโดยเด็ดขาดซึ่งความเพ่งมีประการต่างๆอันอาศัยอารมณ์ต่างๆแล้วเจริญซึ่งความเพ่งอันเดียวอันอาศัยอารมณ์อันเดียว อันเป็นที่ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือของอุปทานอันมีอยู่ในเหยื่อโลกโดยประการทั้งปวงแล